ผู้สาว
Triple kill.
สวัสดีครับผมวันนี้ผมก็จะมาสุ่มทีมไต่แรงนะโอเคจะตึงแค่ไหนไปชมกันในเกมเลยครับผม Let's go ไม่มีใครตามมานะ โอเคดี ชิลเลยเพื่อนฟาร์มชิวๆสวย มาถึงได้ปืนไกลกับลูกซองมาเลยวะ มีเสียงเหมือน
พบศัตรูแล้ว
มีคน น่าจะวิ่งอยู่ด้านบนนะ เอาหาย ไปไหนแล้วล่ะ ขึ้นมาไหม น่าจะอ้อมหรือเปล่า
พบศัตรูแล้ว
มาไหม รออยู่เฮ้ย เพื่อนเจอ สวย สวย
ช่วยด้วย
เก็บไป2
ขอบคุณนะ Double kill.
ได้มาละต้นเกม2คิว ถือว่าดี ถือว่าเยี่ยม เมืองนี้มีตัวหรือเปล่า มีเฉย ผู้สาว
Triple kill.
สวย
Quadra kill.
ได้2คิวอีกแล้ววะเฮ้ย
เยี่ยมเลย เยี่ยมเลย
4คิวแล้วนะเหลือ37คน
นะ
ขอบใจเพื่อน
พบศัตรูแล้ว
แต่2ตัวด้านหน้า เอาน้อยหน่าไปกิน
Dominating.
น่าจะมี2 ตัวนะ
ขอกระสุนหน่อย
โอเคสวย เดี๋ยวเจอพี่ แล้วเพื่อนโดน สวยมานี่มา มานี่มา
Unstoppable.
เป็นกล่องซ่อม ฮะ โอ้โห เหลือเชื่อ บั๊กหรือเปล่า กระสุน3กล่องหรือเปล่าเมื่อกี้ เอากล่องซ่อมไม่ได้
พบศัตรูแล้ว ไปตรงนั้น
อุ๊ย สวย
Page.
ยิงมั่วโดนหัวเฉย
พบศัตรูแล้ว
เพื่อนสงสัยเต็มเลย ใครมาตุยอีกวะเฮ้ย โอ้โห ด้านหลังก็มี มันเกินไปละ ใครยิงจากไหนวะเฮ้ย โทก้อน แต่ไม่เห็นตัว คืออะไรก่อน
ขอบคุณนะ
แต่เพื่อนเอ้ย ไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่ม โดนไปดิ หัวแตก วงมาแล้วว่ะ ถอยเลยถอยเลย ไม่ใช่ถอยวิ่งเข้าวง เดี๋ยวจะตายวงเอา แต่ขวามือมีรถมา สวยละ
ไปตรงนั้น
ผมว่าพวกด้านหลังต้องแบบ นี่แน่เลยวะ อย่ามีใครเห็น ขอร้อง อุ้ย เพื่อนโดน เชียร์ละ สองตัวด้วย มาดิ พี่ก็ไม่ยอมเหมือนกันอะ โอ้โห เรียบร้อยไม่ได้ตั้งไอวอลล่วงหน้าว่ะ ขอโทษทุกคนเลยจริงๆ ที่แบกไม่ถึงฝั่งฝัน เดี๋ยวเราไปชมเกมที่2กันเลยนะ โอ้โห แล้ววงฟ้าคน นี่ เปิดก่อนเลย
ดาวอยู่
มาดิ ถ้าแน่จริงก็มา ได้ปืนละ เหมือนวิ่งอยู่แถวนี้ มา ถ้าแน่จริงก็มา โทรก่อนซะด้วย ปืนดี ด้านหน้ามีอีกว่ะ สวยหมดตี้ ไอ้หนุ่ม
ไปตรงนั้น
ด้านหน้าเหมือนยิงกันอยู่ ไม่รู้มีกี่ตัว ไม่ออกมา
ไปตรงนั้น
เดี๋ยวเพื่อน เดี๋ยวเอาเหรียญชุบให้เพื่อน ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวผมช่วยเอง
ช่วยด้วย
ด้านบนเหมือนมีเสียงคนโดดลงนะ แล้วเจอซะด้วย ได้มาละคิวที่3ตังซื้อเกราะไม่พอ ขอแบบเต็มยศหน่อย จะได้ไปบวกอย่างสบายใจ ไอตัวอยู่ตรงนี้ไม่รู้ไปไหนแล้วนะ ยังอยู่ มีเสียง อะไรแวบๆ สวย
ไปตรงนั้น
มาดิ คิวที่4มาดิ เดี๋ยวไปชุบให้ไอ้เพื่อน love ไอ้เพื่อน love เพื่อนตายไม่หยุดเลยนะ เอาจริง ปืนอะไรวะเฮ้ย เกือบตาย โอ้โห ปืนโคตรแรงอ่ะ โดนไปดิ ไปไหนไอ้หนุ่ม โดนไปอีกศพ ได้มาละ เดี๋ยวขอไปซ้ำก่อนละกันในตัวนี้ เหมือนด้านหลังเรามี sniper อยู่หนึ่งตัวนะ
Unstoppable!
เบอร์4เจอหรือเปล่า ปล่อยไปละกัน บานาน่าหนึ่งตัว โอไลออนหรอ
Rampage!
ก็ไม่รอดอ่ะ ตอนนี้เหมือนโดนล้อมเลยนะ ด้านบนก็มี หน้าก็มี ล่างก็มี ตอดไปก่อน วงเริ่มบีบละ ผมว่า วิ่งเข้าวงดีกว่านะ โอ้โห ไอ้เพื่อนเลิฟ ทำอย่างนี้กับฉันได้ไง ลาดกันต่อหน้าต่อตา แล้วยังวิ่งตามผมด้วยนะ แยกกันหน่อยก็ได้ วิ่งติดหลังเลยเนาะ มีทั้งข้อดีและข้อเสีย ข้อดีคือ ชุบทัน ข้อเสียคือ เพื่อนยิงด้วย อุ้ย เกือบตาย หน้าก็มีหลังก็มี เต็มเลย เพื่อนได้หน้าหนึ่งตัว
ไปตรงนั้น ไปตรงนั้น
ขอบคุณนะ
สวย เกือบตาย
ขอบคุณนะ
ใจเย็นเพื่อน
ขอบคุณนะ ขอของหน่อย
เพื่อนรอดหรือเปล่าวะ
ขอบคุณนะ
โอ้โห ไม่รอดจังหวะนี้ โทษละกัน ตัวเองก็จะตาย วิ่งเข้าวงก่อนเลย แล้ว สวยดิ ชิลเลย รอดเฉย โอ้โห ใจเย็น โอ้โห ได้มาอีก2ศพ ชิวๆ ยิงแค่ไม่กี่นัดก็ตายละ 4 คนสุดท้าย บ้านนั้น1ตัว เหมือนจะวิ่งอ้อมมานะ1ตัว หรือว่ายังไงดี หรือว่าผมไปดี ไปชาร์จดีไหม โอ้โห โคตรสวย สวยเกิน ถ้าผมอยู่บ้านผมมีสิทธิ์โอกาสชนะสูงจัดเลยนะ ขับรถไปทำไมไม่รู้เหมือนกัน สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามให้ถึง 5,000 ซับด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม